บัด เน ดีบ่ดีก็หากได้ ตั้งใจต่อพอแห้ง จนขาแข็งมึนสาเกี่ยวกินพองวินลา กะเทินมาฟังแล้วให้มีแนวได้ประโยชน์ จื้อเอาโลดโพดว่าลำคำคอนที่แสดง นา ธรรมะนั้นเฮ็ดให้ใจสว่างแจ้งขจัดโลกในจิตมโนใน เป็นพิษเพิ่นให้เอาพระธรรมล้าง สาพังกายเฮานั้นคันลูคาบังเบียดเจียดยาหมออยู่ห่างกินแก่กระสวงเสา นา โลกในกายค่อยและเจ้าอันปวดเข้าแขนขา กินบุลาทำใจกระสวงคายเบาย้อน ปวดในใจหวังถอนสิบุลากามบ่สวงลอยทำใจพันทิพฟีบ่มีแล้วสิสวงหาย นา ธรรมนั้นสิรักษาโลกลายเกิดอยู่ในจิตใจนั่นคือความคิดบ่แม่นหัวใจเต้นทานนั้นเป็นยาตั้งรักษาความขี้ตานีลูกขี้ที่โนนั้นแล้วแนวแก่ให้แต่งทาน นา โลโกธานี่นายานเพิ่นให้อ่านทรงเสีย รักษาวาจาใจพำกายให้หายฟุ้ง ส่วนว่าความเยืองยุ่งโมหาป่วนเป ภาวนาสิซอยแก่อันความยุ่งให้หงเห็น นะบทสรุปเพิ่นเน้นการก่อกระทำบุญเด้อให้เพิ่มพูนทานศีลตลอดภาวนาด้วยจังสิสวยสมเว้าขันไทยเฮาพุทธทาสขอเชิญญาติพี่น้องโอ้ยมาฟัง ของ นา ตอนนิทาน สันดอกน้ำ ศรัทธา นวโรโอกาสบัดนี้อาตมภาพ จะได้ดำเนินหน้าที่ของพระเวสสันดร นับระยะการตั้งแต่คลอดออกจากครรภ์ของพระแม่เจ้าผุดสดีใจความว่า พุทธองค์พงกษัตริย์อุบัติขึ้นแบมือยื่นขอทรัพย์ด้วยความหวัง ว่าอามะข้าแต่แม่ยังกินจิทานังลูกขอทรัพย์เพื่อฝากฝังไว้แจกทาน เยาวมานฟังวจีโพธิสัตว์จึงทราบชัดว่าเป็นบุญพ่อทูลหัว ประทานทรัพย์พันตำลึงถึงลูกตัวทราบไปทั่วกรุงศรีพีเกิดปรีเปรม ในเวลาคราเดียวกันของวันนั้น ช้างสัพพันในโอกาสสะอาดสี นำนาเคนมาเป็นคู่บารมีชาวสีพียกให้เป็นช้างขวัญเมือง เมื่อพระเวสสันดรเจริญโฉมได้เจ็ดพรรษา พระบิดาจึงส่งให้ไปเรียนศิลปวิทยาทั้งสิบแปดประกาศทิศจนสำเร็จ พออายุได้สิบหกพรรษา พระบิดาจึงไปขอเอาพระนางมัตสีจากสกุลมัทราช ซึ่งเป็นญาติอันใกล้ชิดทั้งญาติมิตรก็ยินดี จึงยกให้เป็นมเหสีของพระเวสสันดร และในการต่อมาพระนางมัตสีได้ตั้งครรภ์เป็นครั้งที่หนึ่ง เมื่อถึงทศมาสสิบเดือนแล้ว พระนางมัตสีก็ได้คลอดบุตรออกมาเป็นผู้ชาย ก่อนประสูตินั้นพระประยุรญาติได้เอาตาข่ายทองมารองรับ จึงได้ขนานนามตามตาข่ายทองนั้นว่าชาลี ในการต่อมาพระนางมัตสีได้ตั้งครรภ์เป็นคำลบที่สอง เมื่อถึงทศมาสสิบเดือนแล้ว พระนางก็ได้ประสูติออกมาเป็นผู้หญิง ก่อนประสูตินั้นพระประยุรญาติได้เอาหนังหมีมารองรับ จึงได้ขนานนามว่ากันหาเรียกตามสีสันของหนังหมีนั้น เมื่อพระองค์มีพยานลักษณ์เกิดขึ้นทั้งสองพระองค์แล้ว พระเวสสันดรจึงได้สร้างโรงทานขึ้นหกแห่ง อยู่ในทิศทั้งสี่ที่ประตูพระนครและกลางพระนคร พระเวสสันดรก็ทรงเสวยราชสมบัติด้วยความสุขสำราญใจเสมอมา ก็มีณกาละครั้งนั้น
บัดนี้ตัดย่นคอล่อฟังก่อนตอนแสดงพระเวทแปลงถ้ำท่านได้พักเศร้าเอาไว้ หลานจนใจยันมันเยินขอเดินทางสรุปเรื่องกล่าวถึงเมืองที่เดือดร้อนนอนนิ่งอยู่บ่ไหว เข้าไปทุ่นแถบไทยพญาใหญ่เมืองกะลึงขอเพึงเย็นบัดย่ำจนขอเพึงพิงย่ำฝนแรงพญาแปลงคำเว้าได้ทำมาจังใดแน่เหตุข้องพ่อและแม่เพิ่นพระทำตั้งแต่เข้าฝูงเจ้าเหตุแล้วไป พ่อว่าแต่สำนีพวกเอาเหตุทำมาบ่มีหยดของฝนได้ห่อนห้นกันพ่อแล้วอยากให้พระองค์นี่แล้วรักษาศีลล่องเบิงถึงเจ็ดวันตลอดสิ้นอรุณฝ่าสิปล่อยลงพญาปงหลับว่าเออสิออไว้ทำตามเป็นคำงามปรากฏครบพอดีเจ็ดมือคือบ่มีฝนย่อยห้ำดินพ่อไงองค์พญาก็จนใจจึงได้ไขวาดเว้าเศร้าเมืองแจ้งคำลบสองพวกประชาพี่น้องได้หูข่าวเมืองสีพี ว่าเพิ่นมีของดีคือไพ่สารสร้างเผือกสีขาวจ้า ที่ทำให้ฝนฝ่าตกลงมาแสนพันหาอยากให้พระองค์เอิ้นพระมาจากแปดคนเท่านั้นไปขอสั่งพระยอดเมืองพ่อพระองค์ได้รู้เรื่องจึงจัดแจงพร่ำไปไกลจากเมืองกะลึงถึงเขตสีพี่กวงพวกปวงพร่ำไปเศร้าอย่างในสีพี่อยู่ขึ้นหนึ่งถึงมือเศร้าจังสิเข่ากราบขอเบ้าให้ฟังแต่ย่อย่อพ่อให้ทานหนหน่วยไว้ไปฟังพระเวสสันดรตอนสีมาท่านสั่งก็มีณกาละครั้งนั้น
เวสสันตโรราชาปางนั้นจะได้กล่าวถึงพระเวสสันดรที่คำพรโลกเชษ เคลื่อนจากเขตในวังไปสงสารประทับคอนาเคนไปแจกทานบริวารแวดล้อมพร้อมหญิงชาย ถึงโรงทานกลางเมืองเหลืองอารามมองเห็นพราหมณ์ทั้งแปดคนเป็นไฉน จึงใส่ช้างเข้าไปถามอย่างเร็วไว พวกเธอใส่อยู่ในพ่อพราหมณ์อย่าขามเกง แม่นพวกเจ้าพากันมาแต่บ้านใดเมืองใดน้อพ่อพราหมณ์เอ้ยคือพากันมาหลายผู้หลายคนแท้ ลองเบาให้เฮาฟังเบิ่งก่อนดูพ่อพราหมณ์
สาตุมหาลาสะสาตุมหาลาสาพวกกระผมมาแต่กำกะลึงลาดเมืองไก่ ข้าขอทูลโพธิไส้ดังใจประสงค์แมงพามจึงแปลงคำเว้าสำนวนจ่าเว้ามวนบอกว่าล้วนตลอดพี่โพธิกวางห่มเย็นเป็นที่พ่ออาศัยส่วนกกบังกังห่มนึกว่าสมเจตตั้งจังขอเข่าผักเศร้าจังสั่นละขน้อยคือว่าพวกกระผมนี่อยากมาขอเพิงโฮมโพโฮมไส้น้ำพอพระองค์นี่ละพระเจ้าค่ะ
แม่นมีกิจธุระอันใดแท้ล่องเบาให้เฮาฟังเบิ่งก่อนดูพ่อพราหมณ์
ฟังเอาเด้อพ่อพระองค์พวกกระผมสิไขคำเว้าตรงๆเว้าให้แมนพวกกระผมสิเว้าเป็นแปนคือว่าพวกกระผมมามือนี้อยากมาขอสร้างน้ำพ่อพระองค์นี่ละพระเจ้าค่ะ
เอาละพ่อพามเอ้ยขั้นจะมาขอสร้างเฮานี่กะบ่ว่าแนวใด พอจิตใจของเฮาเสมออยู่ในการทานแต่ว่า พวกหมู่เจ้าพากันจำซื่อสร้างของเฮาได้บ่ละพ่อพามเอ้ยสร้างของเฮามันก็มีหลายโตโตดีมันก็มีโตหายมันก็มีตัวพ่อพาม
พวกกระผมจำบ่ได้แล้วพระเจ้าข้าสร้างพอพระองค์มีหลายโตแต่ว่าพวกกระผมอยากได้ตัวเดียวขั้นจังสั้นพวกกระผมนี่ก็ขอให้พ่อพระองค์นี่อ่านสื่อสร้างทั้งบอกสรรพคุณให้สู่พวกกระผมฟังแน่ทอนพระเจ้าข้า
เมื่อนานฉันจักพันละนาสาง หลายตัวมีมากพอพำเอ้ย นะตัวหนึ่งนั้นชื่อว่าพานเมืองเมนตัวสองนั้นชื่อว่าแสนทองทิพย์ตัวสามนั้นชื่อว่าจิตสงครามมันหากงามงามล้นเมืองคนบ่ปุ่นเปรียบได้แล้ว พอพำ นะตัวหนึ่งนั้นชื่อว่าอกสาวไหลไข่สาวย้อยให้หำขานิ่งหาพอพำมือ นะตัวหนึ่งนั้นชื่อว่าสีสะดอซอยงามันงูประสงค์แต่งบาดมันขาดเครื่องลงบาดมันโป้งเครื่องเอคือสิเปียงเป็นปินเวิน นะสร้างตัวนี้ไปทางใดฝนตกห้องตกบ่อเศร้าน้ำท่วมทงสร้างของคอยมันนั่นซื้อบักปงปัจจยนาเข็นกนาเข็นนาเข็นสร้างตัวนี้หากินแต่แบ่งแดง แดง กินแล้วอิ่มบ่เป็น พอพาม โอ้ น้อม มักตัวใดล่ะพอพามเอ้ย
พ่อพระองค์เอ้ยที่พวกกระผมฟังพ่อพระองค์ไล่สื่อสร้างอ่านสื่อสร้างสู่ฟังนั้นพวกกระผมกับพินิจพิจารณาดูแล้วพวกกระผมมักตัวทั้งถ่ายสุดนั้นแม่พ่อพระอ งค์
ตัวใดล่ะพ่อพาม
อันพวกกระผมจำซื้อมันบ่ได้มันซื้อปัดอันปัดหยังน้อพระเจ้าข้าพ่อพระองค์
ปัจจยะหน้าเค้นหรือปัจจนาคหน้าเค้นสันละพ่อพาม
โอ้แต่ว่าสร้างตัวนี้พวกกระผมมักเครื่องหนึ่งบ่มักเครื่องหนึ่งเด้พระเจ้าข้าพ่อพระองค์
อันแม่นมักแนวได้มักเครื่องหนึ่งบ่มักเครื่องหนึ่งเดียวเนี่ยพ่อพาม
อ้าวเครื่องแล้วเครื่องแรกที่พวกกระผมมักนั่นก็คือมันไปบ้านใดเมืองใดก็ฝนตกถูกต้องตามฤดูกาลแต่อีกเครื่องหลังที่พวกกระผมบ่มักนั่นก็คือมันกินใบแดงๆเป็นอาหารนี่แม่พระเจ้าค่ะ
โอ้ยขั้นเหลืองซำนั่นมันก็บ่ยากดอกพ่อพามเอ้ยขั้นแม่นพวกหมู่เจ้าได้สร้างของเฮาไปแล้วบ้านเมืองของพวกหมู่เจ้าฝนฟ้ากสิตกถูกต้องตามฤดูกาลพวกหมู่เจ้ากสิได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนา จังพากันขายข้าวเอาเงินมาให้สร้างเฮากินก็ได้ดอกพ่อพามเอ้ย
พ่อพระองค์เอ้ยให้พวกกระผมขอเพิงผ้าอาศัยขอเพิงบารมีพ่อพระองค์แน่ท้อนให้พวกพระองค์ให้พวกกระผมขออีกอย่างหนึ่งสิได้บ่พระเจ้าค่ะ
ขอหยังล่ะพ่อพาม
ก่อนพวกกระผมสิได้เฮ็ดให้ใส่นาก็ต้องได้มีอาหารสร้างเอาไว้ให้แก่สร้างพ่อพระองค์ไว้กินสันเดพวกกระผมก็เลยว่าอยากขออาหารสร้างน้ำพ่อพระองค์นี่ละพระเจ้าค่ะ
โอ้ขั้นอยากขออาหารสร้างนั่นก็บ่ยากดอกพ่อพามเอ้ยให้พวกหมู่เจ้าในล่องใส่ข้าล่มนี่เป็นตอเบิงเด้อพวกพ่อออกแม่ออกผู้เพิ่นนั่งอยู่นี่บ้านน่าเจริญนี่มีบ่มีผู้ใดขีดที่ดอกพ่อพาม
โอ้อันใบเขียวๆนี่สร้างพ่อพระองค์ก็กินอยู่บ่น้อ
กินอยู่แต่มันหักสิบ่อิ่ม
โอ้อาคันจังสันพวกกับผมศิลากลับเด้อพระเจ้าค่ะพ่อพระองค์
เดี๋ยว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 
เอาแม่นหยังน้อพระเจ้าค่ะ
อันสิเฝ้ากลับไปหยังเดี๋ยวเนี่ยพ่อพาม
เอาขั้นพอพระองค์ท่านสร้างแล้วพวกกับผมกับสิฟ้าวกลับขึ้นเมื่อจังสันละพระเจ้าค่ะ
เฝ้ากลับจังได้เฮาบ่ท่านได้ท่านให้พวกหมู่เจ้าอยู่เด้เดี๋ยวเนี่ยพ่อพาม
เอายังบ่ท่านท่านที่พระเจ้าค่ะ
ท่านจังได้ขั้นพวกหมู่เจ้าอยากได้อีหลีก็ให้เว้ามาเป็นข้อคอย่อมาเป็นตอนตอนเว้าเป็นกาบเป็นก่อนพรรณนาความแห้งความแรงมาให้สร้างเฮาฟังสันตัวพอพาม
โอ้ขั้นบ่ขอเป็นขอบักง่านิ่นมั่นบ่ยางบ่พระองค์ขอเป็นเสียงมวลแม่งให้ฝนตกบ่แรงทางบ้านยานกะลึงจังสั้นที่พ่อพระองค์
จังสั่นละพ่อพาม
บัดนี้ อันว่าพามนาเท่าปนมก่อนกลมกาบเล่าภาคถอยว่าจะเว้ามวนยิน ในตอนนี้ ก้าวถึงพระมนาตานพระผู้บานองค์พระเวทเล่าวาดขอจะเว้าต่อพระองค์ ว่าพระองค์ เออเออ เย ในเถื่อนี้บ้านพวกขาเนายานเมืองกะลึงพุ่นแล้วมันหากเกิดแห่งแรงแหนงไงดอกไฟเผา ฝนมันเศร้าห้ำตกให้นาบ่มีน้ำตามลำท่านกะบกแห่งปูปากะเขินขาดฝนบ่ตกหยาดย้อยขี้ดินแรงออกไงพง ผู้ขากะจังได้หันไว้โค้งจากองค์ทานยันกะลึงเดินมาถึงสีพีเพื่อมาขอไพศาลสร้างเผือกนินงาแก้ว ฝนบ่ตกเจ็ดปีแล้วเจ็ดเดือนฮอดควบที อยากได้สร้างที่พระองค์ขี้เอาเมื่อย่อฝากตอนองค์ท่านยันกะลึง ด้วยเหตุนั้นจึงได้ดุงไพหลวงมหาหลวงมโนในยอดพระคุณบุญลามเปรียบดังว่าลีน้ำกระแสท่านทั้งหาเม ใส่ท่านไหลบ่แรงยามแห่งกะบ่มี สัตว์อยู่ในโลกนี่อาศัยเพิงเรื่องสวกพอผลท่านท่านประมุขยันสีพี่พี จงสุขีบัดท่านแล้วนั่งสำเภา เฮือแจวข้ามแม่น้ำสมุทรใหญ่มหาไทยนึกเสียงใด ขอให้สมมาตรแมงแหลงเศร้าจงเจริญ ศาสตร์ต่อไปให้โลกเอิ่นตนพ่อพระสัทธาศาสดาเมืองคนใหญ่บนพุ่มเพื่อนปอดสัตว์เบือนที่เนาน้ำสมมานำพระองค์ทานดับกิเลสเพศมารนิพพานบันบอนแมงให้ใส่แจ้งว่าห่างไพ การเจ็บแก่กะจะได้เที่ยวทองสงสารตัดกันดานทางทุกยาขบคานพันพอขอพายอ ท่านให้ปัจจัยโคตรสลาดวังปราสาทเก้าสั้นพระองค์เจ้า ได้แต่งท่านนั้นละนาพอพระองค์
เวสสันดรฟังสุนทร ของพราหมณ์ กล่าวเป็นเรื่อง ราวที่เล่ามา น่าสงสาร อดไม่ได้ตั้งใจจะทำ ทานหวังนิพพานชาติหน้าจึงว่า ก่อน บัด เนม โพธิญาณเจ้าเวสสันดรได้เอื้อนอาว นะโสตฟังเรื่องเล่าว่าถ้าเสียงมวลเมงที่พำแจ้งกะจังขาว นะจิตกะสันเจ้าเจ้าไทยยาวอยากทำทาน หวังนิพพานเมืองสูงพอกพ้นดอกจุนคำแดง นา ใบขันทีวลีน้ำญาติลงเหนือมือพระไม่สมดามเจตวา มโนนึกปรารถนาอธิษฐานอ่านแล้วเปียวทางดอกปองทาง นา เลี้ยวจังว่าสาธุ สาธุ สาธุเด้อ อ ด้วยข้าท่านทอดสร้างให้เป็นวางบารมีเปียงวิธีมาคาทั้งให้ท่องเที่ยวไปเมืองฟ้า ศาสตร์สิมาให้ทำกาได้เป็นจอมศาสดาอินพมฟ้าให้ลิงลำยมมานาสันตำจำสักขีเทือนี้ให้ดีได้ว่าดังทอง นาขอให้ชนพี่น้องปวงโลกว่าลูกเกียหนีขึ้นเมื่อเมืองสูงพอกพ้นดอกจุนคำนำเอาศาสตร์สามุมยมนาชลาพาลได้แกงสงสารบรรลุธรรมแก่กาพลาสางได้ทรงผล นา อธิษฐานพันผลบ่มีบนเสียดายของ พามทั้งผองกับเมื่อเมืองพืชผลในสมเมงอันว่าผลกันดานแรงอีกเข้ายากมากเพ่งกะยะได้พ่อพานจุบบทบาทอวสานพระเวททานทอดสร้างขั้นไปแล้ว นะ ให้แก่ พังสันดอกน้ำ ศรัทธา